EP นี้นะครับ พวกเราจะเดินทางไปที่จังหวัดสงขลาไปร่วมงานปาร์ตี้พี่ๆในโคเมเตอร์หาดใหญ่ Chapter และ Lower South Chapter และใน EP นี้จะมี challenge 1DAY 1,000 กิโล การเดินทางไกลในครั้งนี้จะเป็นยังไง จะเหนื่อยแค่ไหน เราไปชมกันครับ
เริ่มต้นเดินทางกันครับ มุ่งหน้าสู่วังมะนาว พวกเราทั้ง 4 คันจะเดินทางช้ากว่าพี่ๆกลุ่มใหญ่ 1 วัน และพวกเรามุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดสงขลาหาดใหญ่ เช้าวันนี้อากาศค่อนข้างดี ท้องฟ้าสดใส ขอให้ไม่เจอฝนด้วยเถิด
เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นแล้วบรรลัยยนต์ อยู่ดีๆรถก็ดับ น่าจะไฟไม่พอแผ่นชาร์จก็ไม่ชาร์จ ตอนนี้เย็นเจี๊ยบเลย ไม่รู้ถึงเบตงไหมวันเนี้ย
เฮ้ยถ้าแผ่นไม่ชาร์จอะรถสำลักแล้วนะวิ่งไม่ได้นะ นึกออกไหม
เออแต่มันไม่ร้อนเลยอ่ะ
มันอาจจะไม่ร้อนก็ได้
ดับ
อุ้ยแค่นี้ไม่ติดหรอก
อ้าว แล้วพี่ดับทำไมอ่ะ
แล้วปั๊บอยู่ไหน
เรียบร้อย
ออกรถเข็นเลย ออกรถเข็นครับผม แล้วก็ไปเลย
ชาลีทีปะ ช่วงนี้ เรา ตัดเข้ามาสู่ช่วงบรรลัยยนต์แล้ว เช็คแผ่นฟรีเข้าศูนย์20,000 บาท
เรียบร้อย
เข้าศูนย์เลยอ๋อวันนั้นที่ไปศูนย์ใช่ไหม
20,000เช็คระยะ
เอาเขาไม่ได้เช็คไฟให้ไง พี่ว่ารื้อเรื่องไฟใหม่ให้ศูนย์ดูเรื่องไฟใหม่ แค่นี้พี่ว่าจบแล้วนะให้ศูนย์ให้
อย่างว่าแหละมันเกิดมาเป็นรถซิ่งไงมันไม่ควรจะใส่โทแพ็กไง ไฟมันไม่พอ
พูดซะกูรู้สึกผิดเลย
คือศูนย์ก็มองแล้วว่าก็ถ้าจะบอก เราก็เลยเลือกไปที่เราก็ต้องได้ เอาเลย
เรื่องนี้เรื่องเดียวเลย ทิ้งไปเลยโทรแพ็กอ่ะแล้วก็คันเนี้ยไปจอดเอาไว้กินในเมือง
แล้วก็ไปซื้อ
ว่าไม่ได้ซื้อบ้านแล้ว
เปลี่ยนกันเดี๋ยวจะมีเลยสองคัน ได้ยัง ข่าวที่เป็นช้าอยู่
ฮะ
ข่าวให้เป็น
ขาเข้านู้นเหรอ
ใช่
มาผมจับตัวเมีย
มีที่เก็บ
ที่ขันน้ำมนต์ก็ได้ นั่นแหละมันเลอะแล้วไง
แหวนติดล่างแหวนมันลองที่คาร์บอน
รู้สึกว่ามันจะมีตัวรองอยู่นะขาย
เนี่ยก็แหวนตัวนี้แหละอ๋อหมายถึงไอ้นี่ใช่ไหมใช่ใช่
เป็นดำๆอย่างเงี้ยเป็นแท่งอ่ะ
เป็น part มันอ่ะ
ครับ
เป็นเพราะไอ้เติร์กด้วยนะเติร์กไม่มา
เราต้องไปดักรอครับใหญ่
โคตรหมดแหละใครไม่มารถกูเสียวันเนี้ย
เดี๋ยวขันน็อตก่อนเดี๋ยวหลุด
เดี๋ยวมวยตกรถอ่ะ เราติดตัวแพ็กนี่ป่ะเอาไปด้วยนี่ป่ะไม่ได้เอาทิ้งนี่ป่ะ
เสียดายวันนี้4 ทุ่มถึงหาดใหญ่
เฮ้ยไม่
จริงๆไม่ตามพี่
แน่นแค่ไหนไม่ต้องแน่นมากแต่คาร์บอน
พี่ว่าทัวร์แพ็กให้ถอดไฟออกนะแล้วติดไฟไคโล
ไม่ต้องติดแม่งแล้วพี่
ไฟไคโลมันเส้นเล็กๆเอง
ให้มันเหลือแค่นี้แหละ
แป๊บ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 นะไฟไคโลเนาะ เล็กๆกินไฟน้อย
จริงๆให้มันเหลือแค่นี้ ตีมือเหรอ หายใส่เยี่ยกระดูกทำจำคัดไม่ได้เดือดร้อนอีก
บอดี้ขับครับผมเสียวแวบเลย
ไอ้ปลั๊กไฟนี่อยู่ได้ใช่ไหม
ได้
ไปกันครับเดินทางกันต่อผลปรากฏว่าปลั๊กที่เสียบแผ่นชาร์จมันหลวม แหม อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ส่วนเรื่องสตาร์ทยังไงนั่นเหรอคงไม่มีอะไรมากก็ช่วยกันเข็นสิครับ กว่าจะแก้ไขจนรถมันขี่ได้ปกติ ก็ปาเอาไป 11 โมง จากที่เราถึงตรงจุดบางสะพาน 7 โมงครึ่ง ทีนี้ทุกคนค่อนข้างรีบแล้วนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราไปหาดใหญ่ได้ไม่เกิน 2 ทุ่ม จากตรงนี้ เราจะแวะพักกันแค่แป๊บเดียว และจุดที่เราพักกันตรงเนี้ยมันเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราชที่มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดพัทลุง และอีกประมาณ 230 โลหน่อยๆจะถึงหาดใหญ่ตาม GPS มันบอกว่าเราน่าจะไปถึงที่งานประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง ทุกคนรีบหนักกว่าเดิมอีก ด้วยเหตุการณ์ในตอนเช้าที่รถเรามีปัญหาทำให้เราเข้ามาที่สะพานติณสูลานนท์ตอนกลางคืน มันน่าเสียดายนะที่เราไม่เห็นแสงสว่าง ไว้มีโอกาสจะกลับมาใหม่นะครับ